งานของพวกแกวันนี้คือการทำความสะอาดส้วม ได้ยินคำสั่งไหมฮึ
เออได้ได้ยินค่ะแต่ว่าตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ยดิฉันขัดสามคนกับพวกเพื่อนดิฉันเนี่ยฉันขัดไม่ไหวหรอกค่ะ
จะรู้ได้ไงถ้ายังไม่ได้ลองฮะไหนๆก็พูดแล้วลงไปลองเลยแล้วกันเออ
เออ
เอ๊ะมีปัญหาไหม
โอ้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 ไม่มีครับไม่มีไม่มีเออเออแต่ว่ามันใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย
เวลาคุยกับผู้ใหญ่อะให้มองหน้าอย่าหลบตาเข้าใจไหม
อ้า ว
มีปัญหาอีกไหมฮะ
เออ ปุ้มปุ้มไม่มีครับปุ้มไม่มีพอดีว่าเออ
ก็บอกแล้วใช่ไหมอย่าแหลงใต้เออ
ผมเออ
พูดภาษาคนไม่เข้าใจพวกนี้ เอ้าบอสเออบอส
อ๋อ อืม
ว่าไงครับบอส
เป็นไงไงบ้างอ่ะที่ว่าจะให้คนมาขัดส้วมอ่ะดูแลเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วอ๋อ
เออตอนตอนตอนนี้ลงไปข้างล่างแล้วครับลงลงไปขัดแล้ว
ลงไปขัดแล้วแกเห็นน้ำข้างล่างไหมเนี่ยมันโอ้โหมันขุ่นขนาดเนี้ยแล้วลงไปแล้วมันไม่ตายเหรอฮะ
ไม่รู้ครับผมยังไม่ได้ลงครับบอส
อ๋องั้นแกก็ลงเลยแล้วกันนี่แน่
เออ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครฉันเนี่ยแหละ จะจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเองว้า
ไม่นะ เจ้าหมีแย่แล้วมีคนตบกันบนส้วมนั่นแล้วมีคนตกลงไปในส้วมด้วย
ขี้อยู่
เออ นี่มันด้าสิวด้าขวานะแกมา
ขี้อยู่
เดี๋ยว นี่ออกมาสิเจ้าหมี
จะเปิดทำไมขี้อยู่ปิดปิดปิดประต
โอ้โอ้โอ้ อ๋อขอขอโทูษขอโทษขอโทษขอโทษนี่
ปิด
ข้างนอกมันอันตรายเนี่ยแกต้องสร้างบ้านเอาชีวิตรอดที่นี่นะ
แกจะอะไรนักหนาฉันขี้อยู่เนี่ยดูฉันขี้อยู่เข้าใจเปล่าคนกำลังปวดหัวแล้วจะเปิดทำไมปิด
นี่ นี่แล้วแกไม่เปิดไฟเหรอข้างบนน่ะ
ปิด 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 จะทำไมก็เปิดไม่เปิดมันก็เรื่องของฉันปิดปิดประตูปิดปิดปิดประตูคนดูเขาเห็นฉันอืออยู่ปิด
อ่ะฉัน ฉันเปิดให้ฉันเปิดให้ละฉัน โอ้ โอ้อันตรายสุดๆไปเลยที่นี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนกระดาษทิชชู่ไม่มีขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ฮะ เออเจ้าหมี
ยี่สิบคนนะบอกไว้ก่อนเลยก็จะเปิดทำไมของกระดาษทิชชู่
ฉันก็ไม่มีกระดาษทิชชู่
มา เอ้าแล้วจะเอาอะไรมาเช็ดเนี่ยกระดาษทิชชู่ไม่มีอ่ะจะเอาอะไรมาเช็ดเอาเสื้อมาเอาเสื้อเช็ดเอาเสื้อแกเช็ดเนี่ยเร็ว
ว่ะ ไม่ได้นะเออ
มันไม่มีกระดาษทิชชู่ไม่มีอะไรเลยดูดิแล้วทำไงออกจากห้องไม่ได้ไม่มีกระดาษทิชชู่เอามากระดาษทิชชู่อ่ะ
เออ เออเออนายมีกระดาษทิชชู่ไหม
ไม่มีเราจะชั่วหัดพึ่งตัวเองบ้างดิปะโถเอ้ย
เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดเจ้าหัวชักโครกกันเย
สร้างบ้านเอาชีวิตรอดจี
้ เย
เราจะสร้างบ้านสร้างบ้านร่วม
้ เออ แกออกมาจากห้องน้ำได้เหรอ <laughs> โอ้นี่ครับเจ้าหมีก็สร้างบ้านนะครับแข่งกับส้วมตรงนู้น
เออ ออกมาจากห้องน้ำอ่ะฉันก็เอาเอาหน้าแล้วมาเช็ดบอก
โอ้นี่ครับใช้บล็อกอันนี้เลยเหรอเจ้าหมี
ใช่บอกว่าเนี่ยวันนี้ฉันจะสร้างบ้านชักโครกไม้
อ่า อ๋อเป็นแบบฉบับไม้เหรอ
ใช่ชักโครกไม้แบบชักโครกโบราณ
อ่า ฉันไม่เคยเห็นไม้เป็นชักโครกได้เลยอ่ะอ่า
ก็ลองดูนี่เป็นชักโครกโบราณชักโครกไม้นี่นี่นี่สร้างฐานดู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 
แล้วจะพอสู้ฝั่งโน้นได้ไหมเนี่ยชักโครกอันใหญ่โน่นอ่ะ
อ๋ออาจจะสู้ไม่ได้บอกไว้ก่อน
เอาเดี๋ยวไม่สู้เลยเหรอ
สู้ทำไมเราสู้สู้ก็แพ้อยู่ดี
เดี๋ยว
นี่
โอ้โหนี่ส้วมอะไรเนี่ยแบบนั่งยองเหรอเนี่ยเจ้าหมีดูสิ
อันนี้เหรอกระโถนกระโถนเด็ก
อ่า กระโถนเหรอ <laughs> โอ้
กระโถนยังไม่มีน้ำยังไม่มีน้ำกระโถนเป็นอันเล็กๆอันเล็กๆกระโถนอะไร
เดี๋ยว อ๋อแล้วข้างในนี่แบบจะวางอะไรเนี่ยฮะ
ก็นี่ไงตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวฉันทำโต๊ะกินข้าวให้ดูนะเอา island ดีกว่า island island นี่
ไอแลนด์อะไรล่ะฉันรู้จักแต่ไอแลนด์
เออ island อะไร island อะไรนี่คือ island นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
island อะไร
วางตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่ island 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 ต้องวางตรงนี้ island
ฮะ เอาแล้วกินข้าวกันตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้เลย island เนี่ยตรงนี้กินข้าวตรงนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวฉันติดเก้าอี้ก่อนนะ
เดี๋ยว นั่งกินข้าวกันตรงนี้แต่ข้างบนเป็นโถส้วมเนี่ยนะแล้วถ้ามันหยดลงมาตรงนี้อ่ะ
ก็กินไงกิน
<laughs>
กินครบ island ไปเลยไงโอ้โหพี่โด
โอ้ โห
ถามจัง
ดูครับท่านผู้ชม
จะให้พูดเพราะๆไปล่ะหรือจะให้พูดแบบ
อยู่เพื่อนๆครับถ้าเกิดใคร
นี่ฉันทำ island ตรงนี้
ใครกินข้าวอยู่นะครับก็ต้องขอโทษ
island
<laughs> โอ้
island island
ว้าวไอแลนด์สวยงามสุดๆเลย
island นี่ ก็ นี่เก้าอี้เก้าอี้ฉันสร้างเก้าอี้ไว้ตรงนี้เก้าอี้ตรงนี้หนึ่งสอง
เออ อ่ามีที่นั่งกี่ที่
นี่ยังยังไม่เก็บโต๊ะยังไม่เก็บโต๊ะนี่ island
อ่า
นี
สี่ที่
เป็นไง่ล่ะสี่ที่สวยปะล่ะ
อ่าแล้วนอนตรงไหน่อ่ะ
นี นี่นอนชั้นนี่นอนตรงนี้นี่
ไหนไหนไหนขอขึ้นอ๋อขึ้นบันไดตรงนี้ได้
ขึ้นมาขึ้นมาใช่ใช่ใช่นี่นอนตรงนี้นอน
ฟื บขึ้นมา ว้าวมีที่นอนตรงนี้ด้วย
ใช่ เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านตรงนี้นี่เห็นไหมเราก็กินข้าวเวลาเรากินข้าวเราก็กินตรงนี้เห็นไหมกินตรงนี้
สุดยอดเลยสร้างบ้านเอาชีวิตรอดของเจ้าหมีนะครับ
ใช่อาหารก็จะส่งมาจากข้างบนลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วเราก็ตักขึ้นมากินบนนี้
อ่า ไหนส่งอะไรมาไหนขอดูซิ
นี่สมมติสมมตินี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดู
อ่าอ่า โอ้ตัวเบลเลอร์เลยเจ้าหมี
นี่สมมตินะนี่เข้ามาเสร็จปุ๊บก็กระโดดมาตรงนี้ปุ๊บ
<laughs>
แล้วก็นั่ง
อ่าฮะเรามานั่ง
แล้วก็
โอ้ โอ้โห
นี่
โอ้โห
เอ้ยลอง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 เข้าไปข้างในดูลองเข้าไปข้างใน
โอ้โหทำอะไรเนี่ย
อ่าเรียบร้อย
โอ้โอ้โห เบลเลอร์เลย
เป็นไง นี่ อีกเยอะก็เยอะแหละนิดหน่อยเอาตะเกียบตัดแบ่งกัน
นี่เจ้าหมีน่าเกลียดมากเลยทำอะไรเนี่ยเออ
อันนี้เสร็จแล้วชักโครกแล้วก็โถนก็โถนไป
กระโถนอะไรเนี่ย
กระโถนเด็กเล่นไงเนี่ยเป็นไงนี่
หยีมากเลย โห โหเหม็นสุดๆอ๋อ
มันเป็นอาหารไงมันคืออาหารมันคือช็อกโกแลตบอกไว้ก่อนเลย
ช็อกโกแลต
อ่ะเดี๋ยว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 มีตัวอะไรมาตัวอะไรมามันจะมาขโมยอาหารมันจะมาขโมยช็อกโกแลตกินไม่ไม่
ฮะ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย ว้าว
มันจะมาขโมยช็อกโกแลตไม่
อะไรเนี่ย
ไม่นี่แก
เจ้าหัวชักโครก
เอาออกไปแกออกไปหัวชักโครกมันจะมาขโมยช็อกโกแลต
เจ้าหัวชักโครกมา ไป Skibidi
ไม่เอาไม่ มันกินนี่ไม่
Skibidi มันกินช็อกโกแลต Skibidi
มันจะกินช็อกโกแลตไม่ไม่มันขโมยช็อกโกแลตอ้าวเรียบร้อย
เอา Skibidi สลบไปตัวหนึ่ง Skibidi
ตายตัวหนึ่ง
มันตีกันเองแย่งอาหารกันดูดิ
ชีวิตที่ตายตัวหนึ่ง เนี่ย มันแย่งอาหารกันไม่ดูมันขโมยช็อกโกแลตเราแล้วไม่
ไป
ไม่เราต้องสร้างใหม่
ชักโครกเจ้าหมีสร้างใหม่อีกแล้ว
ไม่ โอเคตอนนี้ฉันไม่สร้างกระโถนก็ได้ฉันจะสร้างโถส้วมก่อนหนึ่ง
โอ้โห
นี่
โอ้โห นี่คือส้วมของเจ้าหมีเหรอเนี่ย สร้างได้อลังการสุดๆไปเลย ไหนทางเข้าอยู่ตรงนี้ ก๊อกก๊อกก๊อกขอเข้าไปหน่อยนะอ้าว
อ่านี่นี่นี่อ่ะเข้าไปเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไหนขอดูซิ ปึ๊บโอ
เข้ามาเข้ามาแล้วก็น่ะเออไปตรงนู้น
้ เดี๋ยว นี่มัน <laughs> ตรงชักโครกเลยเหรอ เฮ้ยขึ้นตรงนี้ได้ด้วย
นั่นแหละ
นี่ นี่เจ้าหมีมีบันไดให้ขึ้นด้วย
อะไร ออกไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ตรงนั้นนี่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 ดูนี่
<laughs> แต่ เอา ปิดทำไมอ่ะ
นี่นี่นี่ดูตรงนี้นี่ตรงนี้ก้มมาตรงตูตรงตรงใต้น้ำตรงน้ำตรงน้ำ
ไหนไหนไหน ไหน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  โอ้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้
ก้มก้มดู ปิ๊บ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 นี่นี่มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยปิ๊บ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 
นี่ไง งอ ไหนว้าวหน้าต่างฉันหมุนได้ไหมลองเปิดให้หน่อย
นี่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 เข้ามาดิเข้ามา
ไหนเปิดสิปึ๊บอ่ะเปิดฝั่งนี้
อ่ะ แกจะเข้ามาหน้าต่างแกก็เดินเข้ามาดิเดินเข้ามาเลยได้ไหม
ไหนหมด ไม่ได้อะมันติดอ่ะ
ตัวแกใหญ่ไงแกก็เดินเข้าประตูมาดิมีประตูไม่ทำไม
โหนี่แกสร้าง
มันจะไปลงแช่น้ำอีกตรงนี้ไม่ใช่สระนะบอกไว้ก่อนข้างหน้าเนี่ย
เออนี่แกสร้างอลังการขนาดนี้เลยเหรอ
ไออลังการตรงนี้ไม่ใช่สระนะที่แกลงไปว่ายน้ำเนี่ยไม่ใช่นะตรงนี้คือบ่อลงชักโครกเข้าใจป่ะ
โอ้ฉันรู้อยู่แล้วล่ะเออ
คอหัน คอหัน
เออ
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่มีอันนี้ด้วยไอ้ที่กินข้าว
โอ้ที่นั่งเต็มไปหมดเลย
นี่ห้องครัวนี่คือห้องครัวมีหนังสือให้อ่านด้วยไอ้นี่เอาหนังสือมาไว้กับห้องครัวนี่นะนะบอกไว้ก่อนเป็นผู้มีความรู้ต้องเอาหนังสือไว้กับห้องครัว
อะไรอีกฝั่งนึงอ่ะ
เวลาเปิดไฟทีไฟกระเด็นใส่หนังสือไหม้ตายทั้งบ้าน
โอ้โห ฉันว่าแกเอา
นี่มีตู้เย็นด้วยไว้ก่อน
แกเอามาประดับเฉยๆอ่ะ
เอาไว้ประดับกันแหละดีแล้วนี่มีข้างในตรงนี้เป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องนอนอยู่ตรงนี้มันจะแคบนิดนึงเมื่อเราใช้สถานที่ในรถไฟอ่ะเข้าใจป่ะ
เออ นี่ดูมีที่นอนตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โห
นี่นอนสี่คนนี่นี่ของฉันนี่ของเบนดี้นี่ของแกนี่ของแกนี่สี่คน
พอดีเลย
ใช่
โอ้นี่แต่แปลกนะคือเรามากินข้าวตรงนี้ใช่ปะ
นี่
แล้วเราเปิดหน้าต่างตรงนี้มันก็
ใช่ ดมอึไง
กลิ่นน่ะกลิ่นก็เหม็นนะดิตรงเนี้ย <laughs> โอ้
ใช่เอาไว้ดมอึบอกไว้ก่อนเลยเรียกแบบเพราะๆไว้ดมอึเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังแกข้างหลังแกตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะ
โอ้ สวัสดีครับจะมาทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูข้างหน้าสิ
อย่าบอกเขาว่าจะมาหาอาหารไหนดูดิมันเดินมันเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไหนไปดูข้างหน้าสิข้างหน้านู่น เดินขึ้น
ไหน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 
อุ้ยมีป้อมปราการของแกด้วยนี่นาเนี่ยเจ้าหมี
ลากมาลากมานี่ลากมาใส่
ลากเอามาวางนี
ฮะ
่
ไอ้ห้าวเข้ามาเลยมาห้าวก็ห้าวมา
ดู น่ะตัวนั้นอะตัวนั้นอะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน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 
นั่นน่ะ น่ะยิงใส่มันสิโอ้
ปั๊บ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 อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ปั๊บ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 นี่แน่เรียบร้อยไอ้ตัวนั้นตัวนั้นมาดิฉันมีป้อมด้วยบอกไว้ก่อนเลย
เอาเอา ไหน เออเจ้าหมีอะไรเนี่ยมันบุกมาเนี่ยแล้วก็เฮ้ย
เอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโผล่มาจากชักโครกเลยสอยสอยกลางอากาศเลยมาดิโดนมาดิ
เฮ้ย เดี๋ยว มันคือจุดสปาวนี่ดาตรงนั้นน่ะ
แน่จริงก็โดดมาเลยฟิวหูจุดสปาวนี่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 
ดูมันโดดออกมาจากชักโครก
ดู
เจ้าหมี
ฟิ วมันโดดออกมาจากชักโครกฟิ
โอ้ยลงมาแล้ว
วฟิวหูมามามาโอ้โหตัวนั้นตัวนั้นโดดออกมา
ลงมาแล้ว ฉันหาไม่เจอเอ้ยนั่นไงนั่นไง
นี่นี่มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
มาแล้วโอ้
นี่นี่ปัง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 ว้ายเฮ้ยมันระเบิดไฟมันชักโครกระเบิดไฟมันชักโครกระเบิดไฟเจ้าต่อตอร์ปิโดนู่นนู่นนู่นตรงชักโครกอีกตัวหนึ่งตรงชักโครกอีกตัวหนึ่งนั่นชักโครกเฮลิคอปเตอร์ชักโครกเฮลิคอปเตอร์นี่แน่ดู
ท่าอะไรน่ะ โอ้ตูม ชักโครกระเบิด ไหน โอ้ยมันบินตัวนี้ <laughs> มาจากไหนเนี่ย
ปิ้ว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 ิ
ดูส
โอ้โหมันบิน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 อยู่ข้างบน
ไปแล้วไปแล้วเจ้าหมียิงมัน
โอ้โห
มันระเบิด
ยิงมันมาแน่จริงแกก็มาเยอะๆดิโอ้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยนี่ เจ้าหมีมันอยู่ข้างข้างหลังข้างหลังข้างหลังแก
ข้างหลังอ๋อข้างหลังเดี๋ยวก่อนเกณฑ์ก่อนต้ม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 
อ้าว ตายเรียบร้อยเฮ้ยตัวนั้นมาแล้วเจ้าหมีเฮลิคอปเตอร์
ตัวไหนตัวไหน
นี่
ไหน ยิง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 มันยิงมันยิงมันข้างหลังข้างหลังเหรออยู่ตรงไหนโอ้ยนี่ไอ้แมลงวันเดี๋ยวก่อนนี่ไง
โอ้โห ข้างหลัง ข้างหลังแก เนี่ยโอ้ แมลงวันแมลงวันส้วม
นี่ไงปิ้ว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 โอ้เก่งเหรอฮะนี่ไงโอ
โอ้ หุย ท่าอะไรอ่ะ
้ มันใช้ท่าอะไรเนี่ยมันใช้ท่าอะไรเนี่ยฮะ
วาร์ปได้เหรอ ต้องสร้างอีกหลังหนึ่งแล้ว
ต้องใส่อีกหลังใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่อีกหลังกัน
หรือ หรือว่า เจ้าหมีหรือว่าไม่สร้าง <laughs> งาเจ้าหมีไม่เหมือนที่คุยกันเลยดิ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ทำไมฉันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อะไร โอเคเป็นอย่างนี้ดีแล้วโอ้เท่จะตายอ่ะใครรู้จักเข้ากันดั้มอ่ะกันดั้มอ่ะ
เออ อ่ะนี่มันไม่ใช่กันดั้มนี่มันส้วม
เออ อะไรหัวหัวเป็นแกตัวเป็นหุ่นยนต์เนี่ยแต่ว่าอันนี้หัวเป็นแกตัวเป็นส้วม
นี่ฉันไม่ใช่ Skibidi นะที่กลายเป็นส้วมอย่างนี้เนี่ย
ใช่แล้ว skibidi อ่ะ skibidi เข้าใจป่ะ
ฉัน
skibidi
ฉันไม่
นี่ skibidi
ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ Skibidi อะไรเนี่ย
skibidi skibidi
ไม่ใช่
ดูดูตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นนั่นแหละ นั่นแหละ
ฉันฉันว่านะฉันสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะตัวใหญ่กว่าหลายเท่าเลย
ได้ดิเนี่ยฉันเนี่ยฉันสร้างแกมาไว้แล้วเข้าใจไหมฉันสร้างแกมาไว้แล้วเนี่ยแกยืนหยัดเลยยืนหนึ่งยืนหนึ่งเข้าใจป่ะโนหนึ่งเลยนะ
ยืนหนึ่งอะไรล่ะ ฉันไม่ใช่โนหนึ่งในส้วมนะ Skibidi อะไรอย่างนี้เนี่ยมา Skibidi มันกำลังคืบคลานเข้ามาแล้วเจ้าหมีทำอะไรสักอย่างส
อ้าวมันกำลังขึ้นขาเข้ามาอย่างช้าช้า
ิ
ดูดิ
โอ้
ฮะฮะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้ายว้ายว้าย
ไป
เจ้าต่อตอร์ปิโดแกทำอะไรสักอย่างมันจะยิงเลเซอร์มันจะปล่อยเลเซอร์ยิงเราไม่
โอ้ยมันปล่อยเลเซอร์ ปล่อยเลเซอร์อีกแล้ว ปล่อยเลเซอร์
มันกำลังเดินมาเจ้าต่อเร็วแกต้องทำอะไรแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดเร็วแกมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ จะให้ฉันทำอะไรเรา
แกยิงเลเซอร์ดิแกยิงเลเซอร์ตั้งจิตอธิษฐานยิงยิง
ได้ได้ได้ยิงยิงยิง เลเซอร์ beam
ว้าว ว้าว
โทษทีนะเจ้าหมี
โอ้โห
เมื่อกี้ เบ่งแรงไปหน่อยอ่ะเออดูข้างล่างสิ โอ้โห อ๋อเจ้าหมีแกจะอ้วกตรงนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อไม่
ไม่ไหว ไปแล้ว
ไปไหนเรา
ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เอา
ไม่เอาแล้ว อยู่ไปแล้วกันเอาส้วมเองด้วย
เอา เอาไหนบอกเป็นเพื่อน Skibidi กันไง
ไปแล้ว ไอ้พวกเป็นเพื่อนไม่เป็นแล้วไปแล้ว
อ๋อ ดูสิท่านผู้ชมบอกให้เป็น Skibidi แล้วตัวเองก็หนีไปอ่ะใครชอบส้วมต่อตอร์ปิโดก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะเอออย่ากินข้าวกันตอนนี้ล่ะ ท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนบ๊ายบาย